ถ้าพูดถึงอาหารวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โบชอบอยู่แล้วน้ำเงี้ยวเนี่ยถ้าเป็นหมูสับอร่อยกว่านี้นะ
หมูแพง
ไม่สวัสดีเพื่อนๆก่อนลงนะเรามาฝากช่องก่อน
โอ้ยไม่เคยมาเลย
กูอยู่กับหมอฟันจนกูจะเป็นหมอแล้วมึงรู้ปะ
นี่ไม่ใช่กูรู้นี่คือกูรู้จริง
กูเริ่มเข้าใจแล้ว
อ้าวโบไม่เข้าใจโบเรียนมา
เออกูไม่เข้าใจเจ็บชิบหายแต่ชินแล้ว
เป็นสิ่งที่เราต้องทนน่ะไอฉีดยาชาที่เหงือก่ให้เกียรติคนน่ะเขาเรียกว่าเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานน่ะเข้าใจปะ
ใช เขาต้องจองออนไลน์ไปกลับไปเลยแล้วค่อยมาวันหลัง
เออ เออนี่เลยนี่เลย
อย่างนี้เลยนี่กูบอกเลยเป๊ะกูบอกเลยนะ
นะคะเจ็บคอไหม
เนี่ยเขาจะช็อกแล้วเขาจะแบบ
ลุงน้อยกี่วันวะลุงน้อยได้ทำกี่วันมาทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
ทำอะไรลงไปวะ
วันนี้ทั้งกระทำมามีวันนี้ที่ถ่ายเช้าที่สุด
วันนี้สวยที่สุดเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะเหนื่อยแต่ว่ามีสิวตรงนี้นะคะใกล้หายแล้วแต่ก็ยังไม่หายนะคะทุกคนโอเคค่ะวันนี้นะคะเราเปิดคลิปเองนะคะเพราะว่าไอ้เจ้าของช่องเนี่ยมันตื่นสายนะคะ
มันนัดแล้วไม่เป็นนัดเนี่ยมันทำตัวอย่างเงี้ยน่ะ
โอเคในวันนี้นะคะอ่าให้ทุกคนคิดก่อนนะคะว่าคืออะไรติ๊กตอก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 ว่าคือเมนูอะไรนะคะมีเครื่องเยอะขนาดนี้นะคะเป็นเมนูอะไรไปไม่ได้นะคะนอกจากปิ้ง วันนี้เราจะทำน้ำเงี้ยวกันนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปทำกันเลยนะคะว่าจะทำเป็นไงไปเร็วๆมามาไปทำเลย
ทำที่ไหน
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่อะไรกันคะแม่พริกแกงใส่ลงไปเลยนี่พริกแกงของน้ำเงี้ยวนะคะ
พริกแกง
จากนั้นรอนะคะทุกคน
รอแป๊บ
และนี่คือดอกงิ้วนะคะเอาไปแช่น้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ใส่เลย ต่อไปนะคะเราจะใส่ไก่กันใส่ไก่แล้วนี่ไก่หรือหมูก็ได้นะคะทุกคน นี่คือการปรุงรสนะคะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะใส่ลงไปเลย
ชอบหวานใส่หวาน
ใส่ผงปรุงรสหน่อยนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาด้วย ต่อไปนะคะสุดท้ายคือมะเขือเทศนะคะต้องใส่สุดท้ายเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันเละอ่ะใส่เลยค่ะ มะเขือเทศจบแล้วง่ายมากเลย โอ้โห นี่จับที่หนึ่ง โอ้โห ไม่เคยกินเลยนะขนมจีนน้ำเงี้ยวไก่เนี่ย
จริงๆเราต้องใส่เลือดแต่เราไม่กินกะเลือดเราเราไม่ใส่
ไม่มันไม่ใช่ความจริงมันต้องเป็นไก่ไงไม่เคยกินเอ้ยหมู
หมู
นี่คือหมาแจกไปที่ทำด้วยใช่ไหม
ใน
แจกหมดเลยโบจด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 
สุดปัง
ขอพูดเลยนะคะว่าไม่เคยกินเลยนะคะน้ำเงี้ยวไก่เนี่ยเดี๋ยวฉันต้องขอลองชิมหน่อยนะคะเชฟป้อม
แป๊บนึง หมายถึงชื่อป้อมเหรอ
หมายถึงตัวป้อม เฮ้ยโบเพิ่งไปดูชาวเดอร์แล้วโบรู้สึกว่าเสียงมันเหมือนโบจริง
ตอนเช้าเจลลี่ ผิวผิวคอลลาเจนกับเจลลี่วิตามินผิวค่ะก่อนอาหารคุณน่าจะดี
ใส่อยู่นี่หน้าโบใส่นะ
ไม่ได้ใช้รองพื้นใช้แต่คอนซีลเลอร์ใต้ตาแค่นี้
นี่ฟัง
อ่า
หัวใจผมแตกสลายฮะมุงหัวใจผมแตกสลายไปละล้านชิ้นเลยเสียงผมเหมือนชาวเดอร์อะแล้วทำไมอะ
เออ
มาสวัสดีเพื่อนๆก่อนลุงน้อยเรามาฝากช่องก่อน
สวัสดีเพื่อนๆค่ะ
โอ้ยไม่เคยมาเลย
น้อย bondi jelly
เราอยู่ช่องอะไรเราอะ
ตอนเช้า
ช่อง Bew Varaporn
เฮ้ย
เดี๋ยวตามไปนะขอเติมวิตามินให้ผิวก่อนบุกกินไปแล้วเหรอตอนเช้า
กินแล้วกินทุกเช้า
นะขอขันหน้าดิ อุ้ยรอยแดงดีขึ้นนะแล้วต่อด้วยเจลลี่วิตามินผิวลุงเจลลี่วิตามินผิวมีมีอะไรบ้างอะ
มีผักและผลไม้รวมกันถึงสิบสามชนิดเลยนะคะมันมีประโยชน์มากๆเลย
ใช่ ใครที่แบบว่ากินผักผลไม้น้อยอะ
ลุงน้อยกินหรือเปล่าทุกวันนี้กินวิตามินไหม
กินทุก กินทุกวัน
ใครที่แบบว่า
ของของอะไร
บอนดี้
เอ้ยรู้จักชื่อด้วย
ต้องบอกว่าเบสของผิวแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้เราผิวสวยมากขึ้นผิวสวยในที่นี้หมายถึงอะไร
สวยที่สุดในแบบที่เราจะเป็นได้
ผิวสวยที่นี้หมายถึงผิวชุ่มชื่นผิวอิ่มน้ำผิวโกลนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนกินแล้วต้องขาวขึ้นนะคะทุกคนมันจะปัดตามระดับสีผิวของเรา
ผิวโกล เหมือนเรากินผลไม้เยอะๆคอลลาเจนเยอะๆแบบวิตามินอะ
ใช่
เดี๋ยว
เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ขนมนะคะทุกคนคือวิตามิน
ไปขอตัวแป๊บ
ผู้ครองมาแล้ว
ไปไหน
รถตู้ ใบไม้เต็ม
กินไหมน้ำเงี้ยวอ่ะลุง
ยางยางสายสาย
ดูด้วยแกใส่ชุดอะไรเดี๋ยวนี้อาดิดาสนะเว้ย
ไนกี้ ไนกี้
แกไม่ธรรมดานะ
เชฟ แล้วแกทำอะไร
แกก็ทำล้างรถอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกวันนี้บอกให้ใส่ชุดดีๆแกชอบล้างรถลุงน้อยอ่ะ
เกี่ยวไม่ค่อยได้อ่ะก็ยังไปทำฟันเลยทำเสร็จหมดแล้วมาเสียฟันหมอเอ็กซเรย์ต้องทำอีกซี่ต้องทำอีกซี่กูแบบโห
จริงเบื่อหมอฟันมากเลยอะแต่ต้องหา
แต่รู้ป่ะว่ามันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบรักษามันจะแบบกินเราไปหมดเลยอย่างแบบนี้โบแค่ผุเว้ยโบไม่ยอมรักษาพอต้องไปรักษาทีคือต้องครอบ
ตอนนี้พวกมีฟันปลอมสองซี่แล้วแหละฟันเนี้ยกับฟันเนี้ยปลอมแล้วเดี๋ยวจะมีอีกซี่หนึ่งที่แบบ
แล้วโบกัดได้ยังไงวะ
มันเหมือนฟันจริงมันแข็งแรงกว่าฟันจริงอีกรู้ป่ะแข็งแรงมาก
แล้วมันยึดกับอะไร
ฟันเราอะที่เขารักษารากเราอะ
อ่ะวันนี้เราจะมาว่าเรื่องฟันเทียมรากเทียมรักษารากฟันโดยโบกยาราค่ะอยากรู้ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องไปหาหมอ
จะบอกว่าคนที่ฟันผุเฉยๆเนี่ยจะไม่เสียวฟันมากแต่ถ้าเสียวฟันมากๆแสดงว่ามันเข้าไปถึงรากฟันแล้วปกติเราฟันผุเราจะไม่รู้ตัวเว้ยว่าฟันผุถ้าเราไม่ได้เห็นแมงดำๆถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราเสียวฟันอะนั่นแสดงว่ามันเข้าไปถึงรากฟันเราแล้ว
มากแบบไหน
มันถึงโพรงประสาทไงมันเลยรู้สึกไง
เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจฟันประจำปีเว้ยเราจะได้รู้ว่าเรามีฟันซี่ไหนที่ผุพอเรารู้ว่าฟันซี่
ขูดหินปูนทุกหกเดือน
ใช่
พอเรารู้ว่าฟันซี่ไหนผุอย่างเงี้ยเราจะต้องรีบอุดถ้าเราไม่รีบอุดอย่างเงี้ยมันกินไปจนถึงโพรงประสาทมันจะเสียฟัน
พอเสียวฟันปุ๊บเนี่ยเรื่องใหญ่แล้วคือต้องรักษารากรักษารากไอ้ที่นี่กูอยู่กับหมอฟันจนกูจะเป็นหมอแล้วมึงรู้ปะ
นี่ไม่ใช่กูรู้นี่คือกูรู้จริงๆ
กูรู้เลยอ่ะ
โอ้ยอยู่กับหมอหมออธิบายจนแบบเก่งแล้วอ่ะ
คือโพรงประสาทของเราจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมขึ้นไปเยอะๆใช่ไหมหมออ่ะต้องไปเปิดโพรงเว้ยเพื่อที่จะทำความสะอาดและล้าง
ตอนที่ล้างเรารู้สึกไหม
กูต้องฉีดยาชาไม่งั้นไม่งั้นต้องรู้สึกมากเพราะว่าโพรงยาชารู้สึกแต่ว่าไม่ไม่เสียวฟัน
สลบสลบหรือชา แต่ตอนฉีดยาชาคือจึ้งไหม
เจ็บชิบหายแต่ชินแล้ว
เป็นสิ่งที่เราต้องทนน่ะไอฉีดยาชาที่เหงือกถามหน่อยดิเคยฉีดยาชาแล้วไม่ชาปะ
ใช่
ไม่เหยหมอจะเทปตบก่อนแต่ตบเบา
ตบหน้าเหรออย่างเงี้ยเหรอแล้วไงต่อโบ
เขาก็จะเอายาเข้าไปทำความสะอาดแล้วอุดโพรงประสาทเราต้องทำสองรอบพออุดโพรงประสาทเสร็จแล้วใช่ไหม
เขาก็จะต้องดูว่าฟันอันเก่าของเราเนี่ยมันใช้ได้มากน้อยแค่ไหน
ต้องกอออกกอให้มันเหลือเล็กนิดเดียวเหมือนที่โบเป็นที่โบฟันหลุดอะ
เชี่ยติดต่อหมอก่อน แม่ง
โบขอโทษ
โบทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้
โบ
จบ
อาจารย์นี้ก่อนโบ
happy ending
โบกำลังจะ ของจริงไม่ติงนัง
เสร็จแล้วก็เอาฟันเซรามิกใส่เข้าไป
แล้วมันยึดกันอะไร
เออโบไม่รู้ว่าหมอใช้อะไรโบไม่ได้ถาม
ถ้าพูดถึงอาหารวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โบชอบอยู่แล้วน้ำเงี้ยวเนี่ยถ้าเป็นหมูสับอร่อยกว่านี้นะ
ไม่ได้หมูแพงทำไมอยู่ดีหมูถึงแพงนะ
เออมันยังไม่ได้ตามเลย
เมื่อเช้าดู YouTube แล้วพี่พอลเด้งขึ้นมาเพราะพอธนพล
เด้งยังไง
เขาเด้งขึ้นมาว่าปีนี้เงินจะเฟ้อไอ้ฟองสบู่อะไรไม่รู้อะ
เฟ้อเออไม่เข้าใจว่าเงินเฟ้อคืออะไรอธิบายฟังหน่อยไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวต้องไปฟัง
เงินเฟ้อคือ
ขอเป็นภาษาที่เป็นภาษาพูด
ถ้าเราเนี่ยเห็นราคาสินค้าชิ้นหนึ่งมีราคาเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับราคาในอดีตเช่นกำไรอันเนี้ยแต่ก่อนสิบบาท
อ่า
วันนี้หนึ่งร้อยบาท
อืม
นั่นหมายความว่าเรากำลังเจอภาวะเงินเฟ้อแล้วเพราะของมันราคาสูงขึ้นไงเหมือนเงินค่าเงินมันน้อยลงอ่ะของมันมีมูลค่ามากขึ้น
แล้ว
ใช่
เข้าใจไหม
อ๋อ
เขาก็เอาเงินไปลงทุนทำอย่างอื่นไงอสังหาอะไรกันอย่างเงี้ย
อืมกูเริ่มเข้าใจแล้ว
อ้าวผมไม่เข้าใจโบเรียนมา
เออกูไม่เข้าใจเงินเฟ้อจริงๆนะเว้ยตอนกูเรียนอะ
แต่เนี้ยเคยได้ยินมานะแบบจากแบบคนที่รู้จักแชร์นะอันนี้แชร์เฉยๆว่ารุ่นพี่ที่แบบมีตังค์อ่ะเขาจะพูดว่าอะไรวะที่เขาทำธุรกิจอ่ะเขาจะชอบบ่นว่าเขาไม่มีตังค์เว้ยแต่รู้ป่ะว่าไอ้ไม่มีตังค์ของเขาอ่ะคือเขาไม่เก็บเงินสดมูลค่าในชีวิตเขาอาจจะไปอยู่ที่บริษัทนะถ้าขายปุ๊บก็คือได้เงินมาเลยอะไรเงี้ยหรือว่าไปอยู่ที่ของแต่ถ้าลงทุนกับสิ่งที่เราไม่มีความรู้อ่ะก็จบได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเงินเฟ้อก็ไม่ได้แย่นะจะทำให้คนรู้สึกว่ามีเงินเยอะขึ้นคนซื้อก็จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้น
อืม เงินเฟ้อแล้วคนจะรู้สึกว่ามีเงินเยอะขึ้นยังไงมันเมื่อของมันแพงมันก็ต้องรู้สึกว่าเราเงินน้อยลงเลย
มีเงินเยอะขึ้น มึงล้มยังไงวะแล้วเพื่อนๆฟังเลยล้ม
ไปกับบีบีแล้วบีบีมันใส่ส้นสูงมันใส่ส้นสูงวิ่ง
แล้วไง
ถ้ากูเห็นรองเท้าแล้วกูจะเฟี้ยงทิ้งเลยปะ
วิ่งเล่นอยู่วิ่งวิ่งวิ่งแล้วหลานเหมือนจะล้มแล้วกูก็คว้ามือมันไว้แล้วกูก็ลงไปเลยแล้วมันก็ล้มในตัวกูอะเข้าใจปะ
แล้วขามึงโดนมึงโดนได้ไงวะ
ก็กูกลัวหลานล้ม
เอาหน้าลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
กูกลัวหลานล้มกูเลยล้มฝืนแล้วกูก็อย่างนี้กูก็อย่างนี้ไง
เอาเอาหน้าลงไปอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้คนงานก่อสร้างวะ
ไม่มีใครเลยตอนนั้นโคตรมีความสุขเลยแต่ตลกตรงอะไรวะอีบีบีอะโบทำอย่างเงี้ยอ้าแต่บีบีมันไม่ได้เป็นอะไรนะมันถลอกอย่างเดียวแล้วมันทำตามโบอ้า
รู้ป่ะมันใส่ส้นสูงเตะบอลด้วยนะ
เออใส่ส้นสูงวิ่ง
ไม่แล้วไอ้บีบีมันได้โรงเรียนอะไรคะ
แต่มันไม่ไป
โรงเรียนปิดอีกแล้วเลยออนไลน์
ก็ไม่ไป
หนึ่งร้อยเก้าโรงเรียนในก
จริงเหรอ
ไม่ไป
ทมปิด
ไม่พี่บุ๊คบอกแล้วว่าให้บีบีเรียนปีหน้า
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะค่าเทอมไม่ได้ลดลงไง
ใช่
แล้วเรียนออนไลน์
เฮ้ยแปลกนะไม่ได้เรียนน่าจะลดให้เรา
ไหนๆเด็กๆก็เรียนออนไลน์คุณก็
ไม่รู้นะ
รัฐบาลควรเยียวยา
ช่วยเหลือ
ควรจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
อย่าให้ต้องเข้าอีหลอบเดิมนะกลับมาด่าอีกอะ
ใช่ สองพันยี่สิบสองแล้ว ใครมีประสบการณ์ทำแบบขี่บ้าง
มีมาก็มีมีไก่อ้วนนี่แหละ
อืม
เป็นยังไง
นะ
เราจะโคตรขี้เกียจไปสถานที่ราชการเลยเพราะว่าอะไรบ้าง
จริงโคตรเกลียดเลย
เพราะว่าอะไรบ้างส่วนใหญ่อะเราจะได้รับคำพูดจาไม่ค่อยดีอะ
ไม่ดีเลยล่ะ
แล้วก็รอนาน
กูเพิ่งด่าไป
นั่งนั่งนั่งเพิ่งด่าเพจไปตอนนั้นอะ
ทุกครั้งต่อไปนะทุกครั้งโบต้องไปเขตกับม้าเข้าใจปะม้าเคยเข้าไปกับลุงน้อยครั้งหนึ่งโดนดุกลับมา
หรือว่า
ไป
บัตรประชาชนต้องจองคิวนะแล้วเขาเป็นคนอายุเท่านี้เขาไม่ได้ไปเขตนานแล้วเขาจะรู้ระบบไหมอะกลับไปกลับไปต้องไปจองก่อนขึ้นเลยม้ามาเล่าให้ฟังในรถกูแบบใครคนไหนวันรุ่งขึ้นกูแต่งตัวสวยเลยเข้าไปเลยในเขตอะคนไหนม้าชี้
เออ พูดดีดี
ไม่แต่อะไรรู้ป่ะย้อนกลับกันนะสถานที่ราชการคืออะไรป่ะราชการคือบริการประชาชนแต่ทำไมประชาชนถึงต้องแบบ
ไม่นะแบบเหมือนขอฟรีๆอ่ะมันไม่ใช่นะ
จริงๆนะ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนอะราชการหรือไม่ราชการอะ
ขอน้ำ
ประชาชนบริการดีกว่านี้
ถ้าเป็นอาชีพบริการอะมันควรที่จะแบบ service ดีๆอะไม่ต้องแบบพูดจาแย่อะ
โอ้โหแบบรับไม่ได้อ่ะ
ต่างประเทศราชการโคตรดีเลยรู้ป่ะสุภาพเรียบร้อย
ใช่ ให้เกียรติคนอะเขาเรียกว่าเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานอะเข้าใจปะบิวนะเป็นคนที่แบบไม่ชอบไปสถานที่ราชการเลยคือแบบคือเบื่อแบบเบื่อมาก
แต่ก่อนอะกลัวนะแต่เดี๋ยวนี้พอเราโตขึ้นเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ก่อนเราจะแบบ
เออ
คิดว่าเราเป็นเด็กไงเราโดนดุไงแบบเราแบบอุ้ยทำอะไรไม่ถูกยิ่งโดนดุยิ่งลนถูกปะ
ยิ่งทำผิด
เออยิ่งทำผิดเพราะว่ามันลนมันกลัวไง
แต่คนที่ดุโดนดุส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุเยอะๆเว้ยแบบหูไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย
โห
ไปนี่ไงชั้นสามอ่ะ
เออ ก็หมาโดนไง
ม้าโดนตลอดเลยตั้งแต่ม้าไปทำแต่ก่อนม้าอายุสิบสี่อ่ะม้าเริ่มเป็นเริ่มโตแล้วม้าไปทำบัตรประชาชนอ่ะ
ไปทำอะไรมา อ่า
รู้ไหมแต่ก่อนมันเดินวนนะวนโต๊ะอ่ะคือต้องไปสักประมาณห้าหกโต๊ะอ่ะ
แกเป็นอย่างเงี้ยจะไปดุแกลงได้ไง
ประมาณห้าหกโต๊ะกว่าจะเสร็จอ่ะ
แกปะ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 
ถ้ามึงคิดดูดิ
แกเป็นอย่างนั้นแกมาเล่าให้ฟัง
ไม่มึงคิดดูดิถ้าเขาโดนดุอ่ะ
แกกลัวแล้วเป็นแม่เราโดนดุกูเราแบบ
มีประมาณห้าหกโต๊ะกว่าจะเสร็จอ่ะโต๊ะนี้เสร็จไปโน่นเลย
อืม
เออ
พอเสร็จไปโน่นเลยโอ้โหทำไมไม่พูดดีๆ
อันนี้ตั้งแต่อายุสิบสี่เหรอ
อาทิตย์สิบสี่ก็โดน
อ๋อมันเป็นมานานแล้วเนาะ
เป็นมานานแล้ว
ไม่คือเราไม่อยากให้ระบบมันดูแย่เข้าใจปะ
อ๋อเราก็คิดว่าเพิ่งเป็น
เป็นมานานแล้ว
แต่ล่าสุดก็เพิ่งโดนไงที่โบไปด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละโดน
เขาเรียกว่านี่เป็นแบบสืบเชื้อสายต่อกันมา
ไม่รู้ว่า
เขาเห็นเราเป็นอะไรเขาถึงได้ทำแบบนี้ในเมื่อเราก็เป็นคนนะ
ไม่แต่ว่าทุกคนรู้ป่ะเวลาเราถามเขาอะแล้วเขาขึ้นเสียงอะเราก็ต้องถามเขาจนกว่าเราจะได้คำตอบนะไม่ต้องไปกลัวเว้ยเขามีหน้าที่ตอบเราจริงๆ
คือ คือเราไม่รู้ไงเราถึงต้องถามไง ใช่
อ่ะเทคนิคเวลาถ้าเจอขึ้นเสียงทำไง
เออ
คือเจ๊เจ๊จะลองดิเจ๊ลองเป็นดิ
แต่ ตอนนี้ไม่ยอมแล้ว
เจ๊ลอง
สวัสดีค่ะทำบัตรประชาชนช่องไหนคะ
มีคิวไหมยัง
เอ่อเพิ่งกดบัตรคิวตะเกียค่ะกดตรงไหนอะ
เขาต้องจองออนไลน์ไปกลับไปเลยแล้วค่อยมาวันหลัง
เออ เออนี่เลยนี่เลย
อย่างนี้เลยนี่กูบอกเลยเป๊ะกูบอกเลยนะ
ถ้าวันนี้จองไม่ได้เหรอคะ
นี่เลย
วันนี้วันนี้จองไม่ได้คนอื่นเขาก็มาจองกันไปกลับไปจองที่บ้านแล้วค่อยกลับมาใหม่
โทษนะคะเจ็บคอไหม
เนี่ยเขาจะช็อกแล้วเขาจะแบบ
ลุงน้อยกี่วันวะลุงน้อยได้ทำกี่วัน
กูทำอะไรลงไปวะกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยเห็นปะ
ลุงน้อยทำสามวัน
ลุงน้อยสามวันกว่าจะได้อะเอาจริงปะไปครั้งแรกเราผิดเพราะอะไรเราไม่ได้ดูก่อนว่ามันต้องจองคิวเพราะเราไม่รู้ระบบตอนนี้
แต่อาชีพบริการประชาชนคือให้ความรู้
แต่เขาควรพูดดีๆไงเพราะว่าอะถ้าโบไม่ได้เข้าไปด้วยอะแบบถ้าโบเป็นแบบโบเป็นวัยรุ่นไงเราเราจะเร็วกว่าคนที่เขามีอายุถูกปะ
เออ
เราจะแบบรู้ไง
โบนึกออกไหม
แต่เขามาดุญาติพี่น้องเราเรายอมไม่ได้ไง
คุณ ไม่เป็นตำแหน่งที่ต้องตอบคำถามคนตลอดเวลาอยู่แล้วจะมาหงุดหงิดไร
หลังๆไปอะคือถ้าโบไม่รู้อะไรโบถามเลยถามแบบ เขาจะตอบไม่ดี่โบก็จะถามถามแบบพูดดีๆกับเขาด้วยนะไม่ได้ตะโกนใส่เขาอะแต่ถ้าเขาขึ้นเสียงมาโบก็จะแบบตรงไหนนะคะอย่างเงี้ยโบจะทำอย่างงี้ให้เขาแบบดึงสติว่า
ใช
แล้วสมมติถ้าแบบ
กูทำอะไรลงไปวะอะไร
ตรงนี้ค่ะ
บอกอ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วหัวก็ชนกันเป็นด้วง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้
หัวก็ชนกันเป็นด้วงเลยอ่ะ
อยากให้แบบปรับระบบอันนี้นิดนึงอ่ะแบบคน
ไม่ชอบตอนคนแก่โดนดุอ่ะ
คนอายุมากไปอ่ะเขาจะแบบ
เคยอยู่มากโดนดุแล้วกูแบบ
เขาจะหงอเลยนะไม่ใช่โดนคนเดียวนะโดนทุกโต๊ะเลยนะ
ไม่แต่เจ๊ไม่ได้เข้าข้างนะแต่บางทีอะคนแก่บางทีเขาไม่ได้ยินจริงๆ
ไม่เขาไม่ได้ไม่ได้ยินด้วยเขากระบวนการที่เขาเขาไม่
พูดเบาๆ
เขาไม่
ใช่
เข้าใจ
เข้าใจ
เขาบอกไม่เพราะเคยเห็นไปโรงพยาบาลไงพยาบาลพูดเบาๆเขาไม่ได้ยินตรงนี้นะตรงนี้ก็อ๋อแบบมันต้องแบบ
แต่นั้นมันไม่
อันนั้นก็มีแก่ไป
แต่บางคนพูดดังอ่ะ
ดังแบบมีอารมณ์มองน้ำหู
พูดดังแบบใจดีได้ไงมึง
อืมใช่
คุณยายเดี๋ยวคุณยายไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวอย่างนี้นะคะเนี่ยเคยเจอพยาบาลน่ารักมากเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวคุณยายไปตรงนี้นะคะอย่างเงี้ยบางคนจะแบบ
ตรงไหนตรงไหนนะ
เดี๋ยวคุณยายเดินไปตรงนี้นะเดี๋ยวหนูพาไปจบ
พาไปไหนอะ
เออ อันนี้กวนแล้วอันนี้กวนแล้ว
อันนี้ต้องอันนี้ต้องกวนแล้ว
จริงๆเราเห็นน่ะ
อันนี้เข้าใจพยาบาล ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นแต่บางทีเสียงดังแบบมีอารมณ์ไงไปตรงนู้น
อันนี้ดังไป
อันนี้โบแล้วไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ
กูไม่เคยเห็นนะกูไม่เห็นใครทำอันนี้มึงทำเองแหละ
เอาเล่าให้ฟังมีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งอ่ะเขาเดินเข้าไปในธนาคารเขาบอกว่าหนูจะเบิกเงินเบิกเอาตัวเลขให้ดูเลยเบิกหมดเนี่ยเขาบอกคุณลุงอย่ามาล้อเล่นนะเขาทำงานกันอยู่
ใช่ เออเออเออ
อ่าอย่ามาล้อเล่นนะ
มันเคยได้ยินเลย
เอออย่ามาล้อเล่นนะทำงานกันอยู่บอกลุงไม่ได้ล้อเล่นลุงไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ลุงจะเบิกจัดการให้ลุงด้วยคุณลุงบอกว่าอย่ามาพูดเล่นไงเพราะเราทำงานอะไรอย่างงี้บอกเขาไม่เชื่อว่ารู้วันในบัญชีไอ้ตัวเลขอันเนี้ยมันมันใช่เงินของคุณลุงไงแล้วมีเจ้าหน้าที่มาแล้วเขาบอกเอาไปเช็คให้เขาดูดูก่อนว่าเงินอันนี้มีจริงไหมเขาก็เลยไปเช็คให้พอไปเช็คเสร็จปั๊บมาทั้งหมดแล้วเจ้าหน้าที่มาหาลุงเดินเข้ามาหาลุงคนเดียวเลย
แล้วทำไง ลุม
คุณลุงคะนั่งนะคะนั่งตรงนี้นะคะรอแป๊บนะคะเงินมันเยอะเงินมันเยอะ
เงินอะเนาะ ไม่จริงๆถ้าเป็นอาชีพอะเนาะ
โอ้โห
ก็ควรบริการทุกคนเท่ากัน
ให้เท่ากัน
จะเบิกพันหนึ่งจะเบิกห้าล้าน
เอาน้ำมาให้กินด้วยคุณลุงนั่งเลยนะคะนั่งตรงนี้นะคะตกใจอ่ะคุณลุงมีเงินเยอะอ่ะเบิกหมดนี่เลยห้าล้านอ่ะ
แต่ก็ โอเคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เรามาแชร์ทุกคนฟังนะสำหรับวันนี้ต้องให้โบไปทำฟันก่อนแล้ว
อ่าใช่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรักษาราก
แล้วเรา ก็ต้องลาไปด้วยน้ำเงี้ยวนะคะทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่วันนี้อัดเช้ามากนะอัดเสร็จแปดโมงสี่สิบเจ็ดนาที
โอ
เออ้เราทำเราใช้ชีวิตเช้าช่วงเนี้ยบ๊ายบาย
เช้าไปเถอะ